สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีเรื่องราวหลากหลายที่จะต้องมาอัปเดตฝากกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเจาะลึกกันไปในรายประเทศว่าอัตราการเติบโตของเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ประเทศแรกกันก่อนเลยค่ะนั่นก็คือประเทศจีนนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาภาวะเศรษฐกิจโลกนั้นถูกพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อและแน่นอนว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะมันก็ไปยับยั้งส่วนหนึ่งที่ทำให้เงินเฟ้อชะลอตัวแต่อีกขาหนึ่งค่ะมันก็ไปกดดันในเรื่องของกำลังซื้อและการบริโภคของประชาชนด้วยส่งผลอย่างไรส่งผลทำให้ล่าสุดนะคะตัวเลขการส่งออกของจีนเดือนล่าสุดนั้นทรุดตัวลงมาค่อนข้างจะแรงละค่ะโดยทางด้านของสำนักงานศุลกากรจีนรายงานยอดส่งออกของจีนในเดือนพฤษภาคมปรับตัวลดลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการปรับลดลงครั้งแรกในรอบ สาม เดือนหลังจากความต้องการสินค้าจีนในตลาดโลกชะลอตัวซึ่งรวมไปถึงยอดขายสมาร์ทโฟนด้วยนะคะโดยตัวเลขดังกล่าวนั้นปรับตัวลดลงรุนแรงมากกว่าที่นักวิเคราะห์ในโพลรอยเตอร์คาดว่าจะปรับลดลงเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนทางด้านของยอดนำเข้าในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบเป็นรายปีก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันค่ะติดลบไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าจะติดลบถึง แปดเปอร์เซ็นต์ และเป็นการปรับตัวลดลงน้อยกว่าในเดือนเมษายนที่หดตัวสูงถึง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การส่งออกที่ทรุดตัวลงอย่างหนักนั้นทำให้จีนมียอดเกินดุลการค้าลดลง สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลงสู่ระดับ หกจุดห้าแปดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชะลอตัวลงจากยอดเกินดุลการค้าในเดือนเมษายนซึ่งอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สอง หมื่นล้านดอลลาร์ตัวเลขการส่งออกที่ทรุดตัวลงอย่างหนักนี้เนี่ยนะคะนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเป็นผลมาจากเศรษฐกิจยุโรปและเศรษฐกิจสหรัฐที่ขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงเนื่องจากยุโรปและสหรัฐซึ่งเป็นผู้ใช้สินค้ารายใหญ่ของจีนนั้นเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการส่งออกของจีนเท่านั้นนะคะ ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าประสบกับภาวะที่จะต้องพิจารณากันด้วยว่าจะชะลอตัวด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าในเรื่องของการทำธุรกิจโดยเฉพาะเทคโนโลยีก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ เพราะว่าล่าสุดทางด้านของ อี ยู เองก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ตอนนี้เตรียมที่จะแบนหัวเว่ยกันแล้วด้วยล่ะค่ะ เพราะมองว่าจะมีปัญหาการในส่วนของการสร้างเครือข่าย ห้าจี ค่ะมีการเปิดเผยกันนะคะ จากทางด้านของหนังสือพิมพ์ Financial Times รายงานว่าสหภาพยุโรปหรือ อี ยู กำลังพิจารณาคำสั่งห้ามประเทศสมาชิก ใช้บริษัทที่อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในเครือข่าย ห้าจี ซึ่งรวมถึงบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีของจีน ท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นค่ะ โดย อี ยู มองว่ารัฐบาลบางประเทศกำลังดำเนินการล่าช้าไปในเรื่องนี้ หลังจากก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม อี ยู บอกว่าประเทศสมาชิกสามารถจำกัดหรือตัดผู้จำหน่ายระบบ ห้าจี ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นหัวเว่ยออกจากส่วนประกอบที่สำคัญของเครือข่ายโทรคมนาคม แม้มีแรงกดดันจากสหรัฐในขณะนั้นนะคะ ให้มีการแบนบริษัทโทรคมนาคมของจีนโดยสิ้นเชิงโดยทางด้านของกรรมาธิการด้านตลาดภายในของ อี ยู เทอรี่แบตัน มีการแจ้งแก่รัฐมนตรีด้านโทรคมนาคม ว่ามีเพียงหนึ่งในสามของประเทศใน อี ยู เท่านั้นค่ะ ที่ดำเนินการแบนหัวเว่ยในส่วนที่สำคัญของเครือข่ายสื่อสารโทรคมนาคม เนื่องจากคำแนะนำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ได้รวมถึงการสั่งห้ามโดยสิ้นเชิง ดังนั้น อี ยู อาจออกคำสั่งห้ามบริษัทต่างๆ ที่ถือว่ามีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย หากประเทศสมาชิกเช่นเยอรมนียังคงดำเนินการล่าช้าต่อไปค่ะ แหล่งข่าวมีการเปิดเผยกับรอยเตอร์ด้วยนะคะ ว่าเยอรมนีนั้นกำลังพิจารณาที่จะแบนส่วนประกอบบางอย่างจากบริษัทจีนอย่างหัวเว่ยและ แซด ที อี ในเครือข่ายโทรคมนาคมของเยอรมนี ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญเพื่อแก้ไขข้อกังวลด้านความปลอดภัยด้วยค่ะ
เรื่องของศึกด้านเทคโนโลยีนะคะระหว่างชาติตะวันตกกับทางด้านของสหรัฐอเมริการวมไปถึงจีนนั้นยังคงเข้มงวดนะคะซึ่งพยายามที่จะกีดกันจีนออกจากเทคโนโลยีดังกล่าวแล้วก็พยายามที่จะกีดกันคู่แข่งลดทอนความสามารถในการแข่งขันของจีนลงนะคะไปดูกันต่อที่ออสเตรเลียกันบ้างดีกว่าค่ะจี
ค่ะ
ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งนั้นชะลอตัวลงนะคะหลังจากที่เดินหน้าในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยและดูเหมือนว่าทางด้านของธนาคารกลางออสเตรเลียนั้นก็ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายขาขึ้นเพื่อจัดการกับเงินเฟ้ออยู่แล้วค่ะทิศทางของเศรษฐกิจก็เลยดูค่อนข้างน่ากังวลใจนะคะสำนักงานสถิติแห่งชาติออสเตรเลียรายงานว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายตัว สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของรอยเตอร์คาดการณ์ว่าจะขยายตัว สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และชะลอตัวลงจากไตรมาสที่สี่ที่มีการขยายตัว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาเมื่อเทียบเป็นรายไตรมาสตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่งของออสเตรเลียนั้นขยายตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางด้านของคุณแคทเธอรีน คีแนน ผู้อำนวยการ เอ บี เอส ระบุบอกว่าแม้ตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งของออสเตรเลียมีการขยายตัวติดต่อกัน หก ไตรมาส แต่ก็เป็นการขยายตัวในอัตราต่ำสุดนับตั้งแต่ไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังได้รับแรงกดดันจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและตัวเลขเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายและกิจกรรมทางเศรษฐกิจธนาคารกลางออสเตรเลียเองเนี่ยนะคะมีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ส่วนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า อาร์ บี เอ หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียนั้นจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ สาม จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับระบุว่าแนวโน้มของนโยบายการเงินในอนาคตข้างหน้าต้องติดตามแนวโน้มเศรษฐกิจโลกการใช้จ่ายภาคครัวเรือนการขยายตัวของต้นทุนแรงงานต่อหน่วยและตัวเลขคาดการเงินเฟ้อค่ะ
มาดูกันที่ จี ดี พี ของบ้านเรากันบ้างนะคะ ที่ทางด้านของภาคเอกชนก็มีการเปิดเผยว่าน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เพราะส่วนหนึ่งเลยได้รับในเรื่องของปัจจัยด้านการท่องเที่ยวกันด้วยค่ะ วันนี้มีการประชุมกันจากทางด้านของกกรนะคะ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน ประเมินถึงทิศทางภาวะเศรษฐกิจไทยในปีนี้ค่ะ มองว่าจะมีทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้น ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมาจากในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีการฟื้นตัวกันด้วยที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกลนะคะ ประเมิน จี ดี พี ของไทยรวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจ แนวโน้มยังคงขยายตัวต่อเนื่องค่ะ คาดว่า จี ดี พี จะขยายตัวได้ สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนการจ้างงาน นอกจากนี้รายได้ภาคเกษตรและเกษตรอุตสาหกรรมยังขยายตัว ทำให้ในภาพรวมผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นที่ดีขึ้น มีการใช้จ่ายและการบริโภคมากขึ้นค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามภาคอุตสาหกรรมและการส่งออกยังได้รับผลกระทบจากการฟื้นตัวที่ล่าช้าของเศรษฐกิจ ทำให้มองว่าการส่งออกในปีนี้จะหดตัวนะคะ ติดลบ หนึ่งถึงศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่เศรษฐกิจไทยยังได้รับแรงกดดันจากเงินเฟ้อเพิ่มเติม จากปรากฏการณ์เอลนีโญที่อาจจะส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร และราคาสินค้าในระยะข้างหน้า รวมถึงหากมีการปรับขึ้นค่าแรงในอนาคต ปีนี้คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันภาคเอกชนก็มีมุมมองนะคะ แล้วก็มองในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลกันด้วย แต่ว่าวันนี้นะคะทางด้านของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ได้มีการแถลงนะคะ ภายหลังการประชุมร่วมกันของ แปด พรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล โดยทั้ง แปด พรรคเห็นพ้องต้องกันนะคะ ว่าไทม์ไลน์ในการจัดตั้งรัฐบาล น่าจะขยับเร็วขึ้น สองถึงสาม สัปดาห์ หลังจากที่กกต.ระบุว่าจะทำงานให้เร็วขึ้น ดังนั้นทุกพรรคจะต้องเตรียมความพร้อมในการทำงานทั้งในเรื่องของนโยบายที่จะแถลงต่อสภา โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านงบประมาณเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนค่ะ
เชื่อว่าเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่นักลงทุนในตลาดหุ้นไทยก็ติดตามนะคะนักลงทุนต่างชาติก็ติดตามเช่นเดียวกันละค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจติดตามกันต่อใน World Roundup และพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาวางแผนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะ
สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงาน สาม กองทุนที่บริหารงานโดย ARK Investment Management ซึ่งรวมถึง ARK Innovation อี ที เอฟ กองทุนเรือธงของ เคที่ Wood เข้าซื้อหุ้น Coinbase จำนวนมาก หลังจากราคาหุ้นดังกล่าวดิ่งลงอย่างหนักถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้น Coinbase ดิ่งลงอย่างหนัก หลังถูกกลต.สหรัฐยื่นฟ้องในข้อหาดำเนินธุรกิจโบรกเกอร์โดยไม่ได้รับอนุญาต ดัชนี Bloomberg Billionaires Index ซึ่งจัดทำโดยสำนักข่าว Bloomberg ระบุว่าความมั่งคั่งของเจ้าฉางเผิง ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Binance ลดลง หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ สู่ระดับ สองจุดหก หมื่นล้านดอลลาร์ในช่วง สอง วันที่ผ่านมา ขณะที่ดัชนีความมั่งคั่งของไบรอัน อาร์มสตรอง ซี อี โอ ของ Coinbase ลดลง สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ สู่ระดับ สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ หลังถูกกลต.สหรัฐฟ้อง สำนักข่าวกลาง ซี เอ็น เอ ของไต้หวันเปิดเผยว่า บริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เมนูแฟคเจอริงหรือ ที เอส เอ็ม ซี ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลก กำลังพิจารณาสร้างโรงงานแห่งที่สองในจังหวัดคุมาโมโตะ ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น เพิ่มเติมจากที่กำลังก่อสร้างโรงงานเวเฟอร์ มูลค่า แปดจุดหก พันล้านดอลลาร์ ตั้งเป้าเริ่มการผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวยอนฮับรายงาน เทสซารันดอส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมของ Netflix Incorporated ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งรายใหญ่จากสหรัฐ วางแผนที่จะเดินทางเยือนเกาหลีใต้เป็นเวลา สอง วัน ตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน เพื่อเข้าพบปะกับฮันด็อกซู นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ หลังจากประกาศแผนทุ่มเม็ดเงินลงทุน สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ผลิตซีรีส์โทรทัศน์ ภาพยนตร์ และรายการเกาหลีในช่วง สี่ ปีข้างหน้า
วันนี้ทางด้านของสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่าเฟดโก้นะคะมีความเปิดเผยในเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะซบเซาในรอบ
ค่ะ
แปด เดือนค่ะ ปัจจัยหลักเลยที่ทำให้สถานการณ์ซบเซาก็คือในเรื่องของสถานการณ์การเมือง และแน่นอนนะคะนักวิเคราะห์มีการประเมินกันด้วยค่ะ ตอนนี้ในเรื่องของสถานการณ์การเมืองถือว่าเป็นคีย์หลักในเรื่องของการลงทุนในรอบเดือนมิถุนายนด้วย มีโอกาสที่ทำให้ตลาดหุ้นอาจจะปรับตัวย่อลงแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะคะ ดังนั้นทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
ในรอบเดือนนี้เรามองดัชนีแนวรับแนวต้านยังไงกันบ้างคะสำหรับรอบเดือนมิถุนายนแล้วแน่นอนว่าเรายังคงต้องติดตามสถานการณ์ต่างๆกันด้วย ในเรื่องของรูปแบบการเล่นสลับกลุ่มนี้มาหากลุ่มนี้วิธีการเลือกหุ้นหรือว่าแม้แต่สัดส่วนการลงทุนค่ะวิจิแนะนำยังไงดีคะ
โซนล่างนะครับโซนล่างผมว่าวางไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก่อนเลยนะครับโอกาสในการที่จะ sideway down ไปเนี่ยก็ก็มีมีโมเมนตัมเหมือนกันเพราะอย่างที่ไล่เรียงไปปัจจัยภายนอกภายในเนี่ยยังไม่ได้เด่นมากนะครับขณะที่กรอบด้านบนเนี่ยวางไว้โซนระยะสั้นที่หนึ่งพันห้าร้อยในเนี่ยกรอบการแกว่งของตัวเดือนนี้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับถ้าเราตี trend line เนี่ยต้องบอกว่าโมเมนตัมของตัวตลาดยังโดนแรงกดดันจากเทรนของตัวภาพใหญ่เนี่ยกดไว้อยู่นะครับก็ก็ยังยังต้องค่อยๆพยายามแกะในโซนนี้กลับขึ้นไปเพื่อกระตุกในเชิงของความเชื่อมั่นของคนเล่นในเชิงของตัวเทคนิคเนี่ยให้กลับขึ้นมานะครับตราบใดก็ตามเนี่ย index ยังไม่เกินหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ย ความเชื่อมั่นน่าจะยังไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ค่อยๆรอความเชื่อมั่นและกันสำหรับตัวเดือนมิถุนายนนะครับทีนี้ในกรอบของหน้าหน้าลงทุนเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ย เอ่อผมก็ยังเชื่อว่าทิศทางของตัวปัจจัยพื้นฐานยังเป็น key หลักอยู่นะครับแม้ว่า sentiment การลงทุนเนี่ยอาจจะเข้ามากดดันถ้าเกิด sector ใหญ่ๆที่ปัจจัยพื้นฐานยังคงเป็นภาพของการ support เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มของตัวธนาคารนะครับผมว่า
อืม
Quarter สองเนี่ยแนวโน้มของตัวกำไรกลุ่มธนาคารเนี่ยยังคงปรับตัวขึ้นเพราะว่าล่าสุดเราจะเห็นว่า แบงก์พาณิชย์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทย แบงก์กรุงเทพนะครับทหารไทยอะไรต่างๆเนี่ยมีจังหวะในการปรับตัวดอกเบี้ยขึ้นและตาม policy rate ของตัวกนง.ที่ปรับตัวขึ้นเลยเนี่ยด้วย keyword แบบนี้เนี่ยสัญญาณของตัว quarter สองเนี่ยส่วนต่างดอกเบี้ยของเขาเนี่ยจะได้ประโยชน์กลับเข้ามานะครับตรงนี้
อืม
แบงก์ใหญ่ผมว่าจังหวะต่อรองราคาย่อๆมาเนี่ยเป็นโอกาสในการค่อยๆช่วยตั้งรับนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ถ้าเกิดคนคนไม่อยากที่จะเสี่ยงกับฝั่งของตัว fund flow เพราะต้องยอมรับว่ากลุ่ม Big Cap เนี่ยยังโดนกดดันจากฝั่งของตัว fund flow เนี่ยเยอะพอสมควรก็อาจจะมาหาหุ้น Mid Small ที่ ยังมีปัจจัยเฉพาะตัวที่เป็น
อืม
key กลับขึ้นมานะครับก็ถ้าเกิดคนเล่นชอบเล่นโมเมนตัมของตัวกำไรเทรนด์แรงๆเนี่ย quarter สองที่ยังคงทำได้ดีเนี่ยเพียงแต่ว่าราคาหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในโซนบนนะครับก็ต้องยอมรับว่าในกลุ่มของพวก การบริโภคอาหารเครื่องดื่มพวกเนี้ยยังอยู่ในโซนที่ เล่นกับ sentiment ของตัวกำไร quarter สอง quarter สามได้อยู่นะครับเช่นตัวของ อิชิ ตัว เอส เอ็น เอ็น พี คู่นี้เนี่ยผมเชื่อว่ากำไร quarter สองเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในโซนบนนิดนึงการเหวี่ยงเนี่ย อาจจะอาจจะไม่ได้มีกรอบใน upside เนี่ยมากมายนักเพียงแต่ว่าหน้าหุ้นจะแข็งกว่าตลาดนิดนึงเพราะว่า quarter สองเนี่ยเขายังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างดีแต่ถ้าเกิดคนชอบอีกขาหนึ่งคือชอบแบบ งัดโซนล่างกลุ่มงัดโซนล่างเนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณของ
อืม
fundamental เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ support มากเพียงแต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนเนี่ยมีอีเวนต์สำคัญที่ใส่เข้ามาบ้างเนี่ยก็อาจจะเป็น
ค่ะ
key สำหรับการงัดนะครับผมว่าณจุดเนี่ยเศรษฐกิจจีนเป็นจุดหนึ่งที่มี downside มากๆนะครับเพียงแต่ว่า มองในเชิงกลับกันเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจจากฝั่งของตัวภาครัฐเนี่ยวันดีคืนดีอาจจะมีจังหวะในการกระตุ้นออกมาในนี้ที่ key เนี่ยผมว่าดูในกลุ่มของตัวพวกเดินเรือโลจิสติกเนี่ย
ค่ะ อืม
ซึ่งโดนแรงกดดันมาเยอะพอสมควรแล้วแหละนะ valuation ในโซนเนี่ยผมว่าไม่ได้แพงมากก็อาจจะเป็น key ของการเข้ามาช่วยในฝั่งของตัวการงัดได้บ้างนะครับเช่นฝั่งตัว พี เอส แอล หรือว่า Wise Logistics คู่นี้ก็เป็นอีก key หนึ่งที่ดูน่าสนใจในการงัดโซนล่างครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ มาติดตามเรื่องราวของการปั้นทายาทธุรกิจรุ่นใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์นะคะ เปิดหลักสูตร The สี่สิบห้า Academia ปั้นกลุ่มทายาทคนรุ่นใหม่ค่ะ สู่ Leader of Tomorrow ส่งต่อความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นอย่างยั่งยืนค่ะ คุณลริพัฒน์ธรณวิกรัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์จำกัดกล่าวว่า ไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์เดินหน้าสานต่อกลยุทธ์ The New Wave of Wealth เร่งเครื่องเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าผู้มีความมั่งคั่งระดับสูงของเมืองไทย ด้วยบริการแบบครบวงจร ล่าสุดเปิดหลักสูตรสุด Exclusive The สี่สิบห้า Academia ภายใต้แนวคิด Leader of Tomorrow ปั้นผู้นำแห่งอนาคตที่มีพลังและสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกให้แก่สังคมในทุกมิติ ผ่านการปูพื้นฐานด้านการลงทุนและการเตรียมความพร้อมให้กลุ่มทายาทธุรกิจรุ่นใหม่ Next Generation ให้เข้าใจถึงการบริหารความมั่งคั่งอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยโปรแกรมพัฒนาศักยภาพตนเองอย่างเข้มข้น โดยได้รับเกียรติจาก ซี อี โอ และนักธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทยและต่างประเทศ ร่วมแชร์มุมมองและประสบการณ์อันทรงคุณค่า เพื่อพัฒนาทักษะการคิดในอนาคต Future Thinking Skills ที่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในโลกยุคปัจจุบัน ช่วยให้ลูกค้าสามารถส่งต่อความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างยั่งยืน ตอกย้ำความมุ่งมั่น Your Legacy Our Promise ของไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์อย่างแท้จริงค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี จูเลียสแบร์ ดอท คอม ค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นในเรื่องของการช่องทางใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลนะคะ
ค่ะ
เข้ามามีอิทธิพลในเรื่องของการทำธุรกิจมากขึ้นค่ะ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ผู้ประกอบการเลือกใช้กันด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะ ได้มีการจัดงาน ไลน์ Thailand Awards สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นการประกาศความสำเร็จองค์กรที่ใช้แพลตฟอร์มอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมมาฝากด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ภายหลังการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้วิถีการใช้ชีวิตของคนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะภาคธุรกิจที่ต้องปรับตัวด้วยสถานการณ์บังคับให้เดินหน้าเข้าสู่การใช้งานดิจิทัลแบบเต็มตัว เพราะเป็นช่องทางเดียวที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ แพลตฟอร์ม ไลน์ ถูกเลือกให้เป็นช่องทางหลักในการสร้างแบรนด์ให้ธุรกิจเติบโต ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องมือต่างๆ ที่ทำให้แบรนด์เข้าถึงคนไทยได้มากกว่า ห้าสิบสาม ล้านคน ด้วยเหตุนี้ ไลน์ จึงจัดงานประกาศรางวัลสำหรับภาคธุรกิจครั้งใหญ่แห่งปี ไลน์ Thailand Awards สองพันยี่สิบสอง เชิดชูความสำเร็จขององค์กรและแบรนด์ที่ใช้แพลตฟอร์ม ไลน์ ในเชิงธุรกิจอย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ รวม ห้าสิบเอ็ด รางวัล แบ่งเป็นรางวัลสุดยอดแบรนด์ผู้สร้างผลงานการตลาดดิจิทัลยอดเยี่ยมแห่งปี แปด รางวัล และรางวัลการใช้งานโซลูชันต่างๆบนไลน์ยอดเยี่ยม ตามแต่ละกลุ่มประเภทธุรกิจอีก สี่สิบสาม รางวัล
เรามองเห็นความสำคัญของ partner ของเราไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือว่าเอเจนซี่ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเราจึงอยากทำการขอบคุณในการมอบรางวัล ให้สำหรับแบรนด์และเอเจนซี่ที่ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานอันโดดเด่นบน LINE Platform ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้ค่ะ โดยรางวัลเนี่ยเราก็จะมีรางวัลที่เราแบ่งตามประเภทโซลูชันของ LINE Platform นะคะ แล้วเราก็แบ่งตามหมวดหมู่ประเภทกลุ่มธุรกิจ แล้วนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีรางวัลพิเศษเนี่ยสำหรับแบรนด์ที่มีผลงานอันโดดเด่นนะคะ ในแต่ละด้านโซลูชัน และด้วยความที่เราแบ่งเป็นตามกลุ่มประเภทธุรกิจค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าหลาย ๆ แบรนด์จะได้แรงบันดาลใจค่ะ จาก success case ที่ได้รางวัลเหล่านี้ เพื่อนำไปพัฒนาและผลักดันธุรกิจของตัวเองต่อไปค่ะ
ตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา กลุ่มธุรกิจค้าปลีกและอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่สร้างการเติบโตบนแพลตฟอร์ม ไลน์ ได้อย่างโดดเด่น รวมถึงธุรกิจ เอฟ เอ็ม ซี จี ที่เริ่มใช้งาน ไลน์ โอ เอ ในเชิงลึก ที่ยกระดับสู่การใช้งานในด้านบริหารจัดการ Data เช่นแบรนด์ใหญ่อย่าง Unilever Thai Trading Limited ถือเป็นโอกาสให้แบรนด์อื่น ทั้งในกลุ่มธุรกิจนี้และกลุ่มธุรกิจอื่น ได้ศึกษาและพัฒนาต่อยอดการใช้ ไลน์ โอ เอ
ในแพลตฟอร์ม ไลน์ อะค่ะ ไลน์ เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นเอ่อแชทแอปพลิเคชันอันดับหนึ่งของเมืองไทยเนาะแล้วก็แม้กระทั่งตัว Official Account ของ Unilever เองอะค่ะ ก็เป็น Official Account ที่มีคนตามอยู่หลายสิบล้านคนทั้ง สี่ Official Account เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราใช้แพลตฟอร์ม ไลน์ ในการ communicate ในการสื่อสารกับผู้บริโภคค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะเราสามารถสื่อสารกับผู้บริโภคได้ตรงจุดแล้วก็ได้เอ่อได้ในจำนวนมากๆค่ะ หลักๆ เราคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักเนาะไม่ว่าจะเป็นการทำเอ่อ strategy ต่างๆ หรือว่าการ launch sticker launch content ต่างๆ ค่ะ เราก็จะคำนึงถึงเอ่อประโยชน์ แล้วก็การนำไปใช้ของผู้บริโภคทำให้ผลที่ออกมาค่ะเออได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ตรงจุดตรงใจผู้บริโภคค่ะ
สำหรับรางวัลสุดยอดแบรนด์ผู้สร้างผลงานการตลาดดิจิทัลยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสอง แปด รางวัลประกอบด้วย บริษัท Unilever Thai Trading จำกัด รับรางวัล Data Lead Campaign of the Year Volvo Car ประเทศไทย รับรางวัล Chat Commerce of the Year บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน รับรางวัล Best Line โอ เอ of the Year สำนักงานประกันสังคม รับรางวัล Best Sticker of the Year บริษัท Lazada จำกัด รับรางวัล Best Display Advertising of the Year โคคาโคล่าประเทศไทย รับรางวัล Best Line Ads Campaign of the Year M-Flow กรมทางหลวง รับรางวัล Best Display Advertising of the Year in Public Sector และบริษัท Mindshare ประเทศไทย รับรางวัล Best Line Ad Agency of the Year การมอบรางวัล Line Thailand Awards ไม่เพียงเชิดชูแบรนด์ที่มีการตลาดดิจิทัลที่เหนือกว่า แต่ยังเป็นเครื่องกระตุ้นให้แต่ละแบรนด์ พัฒนาความสามารถในการนำโซลูชัน ไลน์ ไปใช้งานเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
ต้องยอมรับนะคะว่าในยุคปัจจุบันค่ะแพลตฟอร์มออนไลน์นั้นมีความสำคัญในการสื่อสารการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพนะคะและนี่ก็คือรายนามของบริษัทที่ประสบความสำเร็จในการที่จะใช้โซลูชันไลน์ในการทำกลยุทธ์การตลาดอย่างมีประสิทธิภาพแล้วค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ และในอนาคตเชื่อว่า ไลน์ น่าจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการภาคธุรกิจให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ